Party for all the three kings นะครับผม
ไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ โอ้ไอ้มิวมันรกขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้มิว ไอ้มิว นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ ไอ้มิว ตื่น ไอ้มิว นี่มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้มิดอยู่ไหน ฮะ ไอ้มิดอยู่ไหน โอ้ อะไรวะ เฮ้ยตื่นไหม ตื่น เฮ้ยไอ้นิว เฮ้ยไอ้นิว
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
เอาไอ้มิด โอ้โหกูหาตั้งนานไอ้มิดตื่น มึงรู้ไหมข้างในมีอะไรแม่งมีจิงโจ้มีเต่าชิบหายน่ากลัวไอ้เหี้ย นี่แล้วไอ้ตั้มอยู่ไหนมึงรู้ป่ะกูหามาตั้งนานแล้ว อะไรของมึงวะ
อ๋อกายว่าไง เล่นอะไรกายก็อยู่บ้านไงนอนอยู่
ฮัลโหลพี่กายอยู่ไหน
พี่แค่ขอโทษ แกไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมพี่กายมาไม่ได้แล้วอ่ะ
มันแฮงก์อ่ะ พี่กายไม่ดีเอง
ผู้ชายมันก็ได้แค่นี้แหละ ก็เพราะพวกผู้ชายเนี่ยนะทำแบบนี้กับเรา แล้วผู้หญิงอย่างเราทำไมต้องทน เพราะฉะนั้น nona เลยจัด party สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ Girls Got Game ลืมไปกันให้ได้นะที่ Fallabella เพราะมีศิลปินผู้หญิงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น KLEAR ดี เจ ROXY JUNE
Don't stop the party. Don't, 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 don't stop, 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 stop. Don't stop the party.
หรือว่า MC Nara ไปกันเยอะๆนะจ๊ะ จะได้บอกผู้ชายว่าเราไม่ต้องการ